ไม่ก็ถ้าชวนก็เล่นไงไม่ชวนก็ไม่เล่น
เอ๊ะ หน้าหนี นาย
อืม ครับ
เราว่านาย นายทำเรา เอ๊ะ ไม่รู้สิ นายมา จับไหล่เราทำไมเนี่ย นี่นายจะมาบีบตุ๊กตาเราเหรอ
อะไรอ่ะ
นายจะมาบีบตุ๊กตาเราหรือไงกันอะ
ตุ๊กตา
นี่ เอ๊ะ โอ้
อ้าวอ๋อปาไม่ได้อยู่หน้า Roblox
อ๋อ <laughs> ตานายดูโรคจิตมากเลย
ไม่มันดูใส
แน่จริงจะแปะให้ได้ดิ มาเหอะ มาเหอะ มา มากระจอก แน่จริงแปะให้โดนดิ มา
ไปไปแล้วไปแล้ว
มา ให้นายแปะเรา นายแปะเราดิ นาย
หนี มีรูอะไรตรงนี้ด้วยอ่ะ
นายจะให้เราแปะนายเหรอ แปะได้แล้ว เย่ นายเป็น มาเลย มาเลย นายแปะเราดิ
ยังไม่เห็นโดนเลย
โดน เนี่ย เนี่ยโดนแล้วโดนแล้ว
อ่ะโดนแล้ว
มาดิ
แปะ
ไม่เอานะเราแปะนายแล้วไง
โดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว
<laughs> นายแล้ว
เราแปะคืนแล้วเมื่อกี้กระโดดชนแล้วในกล้องเราเราเห็นกระโดดชนแล้ว
ไม่ไม่โดนไม่โดนเมื่อกี้ไม่โดนไม่โดน เมื่อกี้ไม่โดน
แต่มันเห็นสำหรับกล้องคนแปะไงไอเป็นคนเห็นนะไอเห็นว่ามันแปะแล้วอะ
โอเค
อ่าเราจะจับของกล้องคนที่เป็นเท่านั้นถ้าคนที่เป็นเห็นว่าแปะเราก็คือโดนแต่ ถึงแม้คนจะโดนแปะไม่เห็นว่ามันจะโดนก็ต้องโดนเพราะคนเห็นแปะบอกว่าโดน
ได้ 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 ได้
<laughs> ติดอะไรติดต้นไม้เหรอ
<laughs> นี่แปะได้แล้ว เย่ นาย มาดิ
อ่า
มาดิ มาดิ กระจอก โอ้ย นายทำอะไรอ่ะ นายทำอะไรอ่ะ เฮ้ย
ไอจะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
นายคิดว่านายจะตามเราได้เหรอ ไม่มีทางหรอก เรา นายคิดว่าเราจะยอมนายงั้นเหรอ ไม่มีทาง นายมันกระจอก ฮึ นายไม่มีทางตามเราได้หรอกนะ ให้ตายนายก็แปะเราไม่ได้ นี่ นาย <coughs> ทำไมนายเร็วจัง นายเร็วอ่ะ
เฮ้ย
นายอย่า
เออความรู้สึกตอนไอโดนไล่ไอก็คิดว่างั้นแหละ ทางตันไม่อยู่ <laughs> แปะ
ไม่โดนแปะแปะกลับแปะ
โดนแล้ว
นายโดนอ่ะนายเป็นอ่ะไม่ต้องเมื่อกี้นายแปะแล้วอุ้ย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 ไม่ต้องไอ้นายนั่นแหละเป็นอย่าอย่านะ
เออแปะแปะแปะคืนแล้วแปะคืนแล้ว ไม่เราแปะคืนตรงหน้าถ้ำแล้วแปะคืนตรงหน้าถ้ำแล้ว
ไม่แต่ว่าเราก็แปะนายคืนแล้วไงก็เมื่อกี้นายแปะเราในถ้ำใช่ไหมเราก็เลยแปะนายตรงหน้าถ้ำ
ตอนเดินออกมา แล้วก็แปะคืนอีกรอบแล้วไง
ไม่ก็เมื่อกี้เราวิ่งไปแปะนายไง
เราเราก็แปะนาย
เราก็แปะนายไง
<laughs> เราก็แปะนาย
เราเราไม่นายเป็นนายอย่าโกงดี
แต่เราแปะคืนแล้ว
เราแปะนายแล้วนี่
ไม่ได้โกงเอาเลยมาโกง
นายนายโกงอ่ะ
เฮ้ยเราเจอที่ลับด้วยว่ะ
เหรอ
ที่อะไรอ่ะที่ลับของแมปเหรอ
ใช่
จุดหายากหรือจุดอะไรเนี่ยมันคือที่นะ
เราไปหมดแล้วนาย
เฮ้ย มีทางทะลุด้วย
นายเราเปลี่ยนแมปแล้วเรางอน